ถามอีกครั้งว่าทหารมีไว้ทำไม ขอให้จำภาพคืนนี้ที่ชายแดน ยังมีคนยืนอยู่
เฮ้ สวัสดีครับ ใครที่ยังคิดว่าบางเรื่องมันเคลียร์กันได้ด้วยการพูดคุย เอ่อ อาจจะใช่ครับ แต่เป็นการเคลียร์กันด้วยของหนัก เพราะดูเหมือนว่าการเจรจาทางการทูตเนี่ย มันจะถึงทางตันซะแล้ว โอเค โอเค เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปกันไกลกว่านี้ ต้องขีดเส้นใต้ตัวตัวหนาย้ำสามรอบเลยนะฮะ ว่าเรื่องที่เราจะคุยกันเนี้ยมันเป็นการวิเคราะห์จากข้อมูลสาธารณะล้วนๆเลยนะ ไม่ใช่ข้อมูลลับจากไหนทั้งสิ้น และที่สำคัญสุดๆเลยคือ ไม่ได้จะยุให้ใครไปตีกันนะเว้ย แค่เอากองข้อมูลมากางให้ดูกันจะๆว่ามันเป็นยังไง แค่นั้นเอง เข้าใจตรงกันนะ ทีนี้คำถามมันก็คือ ในเมื่อพูดดีๆ แล้วไม่ฟังเนี่ย มันถึงเวลาต้องใช้ของแข็งคุยกันแล้วยัง อ่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบหมัดต่อหมัดเลย ให้มันเห็นกันไปข้างหนึ่งว่าใครเป็นใคร เอาล่ะ มาเริ่มกันที่ต้นเรื่องกันก่อนเลยดีกว่าว่า ไอ้ที่มันตึงๆกันอยู่เนี่ย มันมาจากไหนกันแน่ หลักๆเลยนะ มันมีอยู่ สอง จุดที่แบบพร้อมบวกตลอดเวลาคือเรื่องพื้นที่ทับซ้อนในทะเล กับการชิงเหลี่ยมกันตรงชายแดนบนบกนี่แหละ ไอ้เรื่องในทะเลที่มันเดือดๆกันเนี่ย มันก็คือเรื่อง MOU สี่สิบสี่ นี่แหละครับ หรือบันทึกความเข้าใจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ว่าด้วยเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล OCA ซึ่งไอ้ที่มันทำให้หลายคนแบบปรี๊แตกเลยนะ ก็เพราะมันดันไปเกี่ยวกับเกาะกูดไง โอ้โห จุดนี้มันอ่อนไหวมากจริง ส่วนบนบกนะโห หลักการง่ายกว่าเยอะเลย แบบว่า ใครอยู่สูงกว่าคนนั้นคุมเกม จบ ในทางยุทธวิธีเนี่ยเขาเรียกกันว่า high ground ใครยึดได้คือโคตรได้เปรียบ อย่างพวกเนิน สามร้อยห้าสิบ อะไรพวกนี้เนี่ย มันคือจุดชี้เป็นชี้ตายเลยนะ เพราะมันเหมือนเป็น killing zone อะคือใครอยู่ข้างบนนะ ข้างล่างนี่คือเป้านิ่งดีๆนี่เอง เห็นหมดทุกอย่าง มาเข้าเรื่องของหนักกันสักที ยกแรกของการวัดพลังกันเลย เราจะเริ่มกันที่สมรภูมิที่โคตรจะสำคัญในสงครามยุคนี้ นั่นก็คือ น่านฟ้า ที่ที่กองทัพอากาศเราน่ะกุมไพ่ตายที่เรียกได้ว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมของจริงไว้ในมือเลย อ่ะ ดูนี่ เทียบกันให้เห็นภาพชัดๆ แบบเจ็บๆ ไปเลยนะ คือกำลังทางอากาศของเราเนี่ยมี JAS สามสิบเก้า Gripen มันก็คือรถเฟอร์รารีดีๆ นี่แหละ ส่วนของเขาเหรอ มี แอล สามสิบเก้า เครื่องบินฝึกกับ มิก ยี่สิบเอ็ด ที่จอดนิ่ง ๆ อยู่ มันก็คือรถไถอะครับ คือแค่นี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วมั้งเฟอร์รารี่กับรถไถอะคิดดู และไอ้เฟอร์รารี่คันนี้มันโหดยังไงนะเหรอ คือในรุ่นใหม่ๆ อย่าง Gripen E F เนี่ยนะ มันมีเรดาร์ AESA ที่แบบ โอ้โห ตาวิเศษเลย มองเห็นทุกอย่าง แถมยังแบกจรวด Meteor มาด้วย ระยะยิงมันเกิน สองร้อย กิโลเมตร เขาเรียกกันว่า no escape zone อะคือโซนที่มึงเข้ามาแล้วหนีไม่รอด พูดง่ายๆเลยนะ Gripen เรายิงเป้าหมายได้โดยที่ไอ้นักบินฝั่งนู้นมันยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าโดนล็อกเป้าอยู่ โคตรโกง แต่ที่มันพีคกว่านั้นอีกนะ คือมันไม่ได้มาเดี่ยวๆ มันมาเป็นแก๊ง ด้วยระบบที่เรียกว่า LinkT นี่คือสงคราม network ของจริงเลย ลองนึกภาพตามนะ มีเครื่องบิน Erieye ไอ้ลำใหญ่ๆอ่ะ บินอยู่ไกลๆเลย เป็นเหมือนดวงตาของทีม พอเจอปุ๊บ มันส่งข้อมูลเป้าหมายผ่าน LinkT ไปให้ Gripen ที่บินแบบนินจา คือบินเข้าไปเงียบๆ ไม่ต้องเปิดเรดาร์ให้เขารู้ตัว แล้วก็ปล่อยจรวด Meteor ตุ้ม ตามข้อมูลที่เพื่อนส่งมาให้ จบข่าว ง่ายๆ แค่นี้เลย โอเค เรื่องบนฟ้าเราเคลียร์ไปแล้ว ถือว่ากินขาด ทีนี้ลงมาดูบนดินกันบ้างดีกว่า มาดูกันว่าเกมภาคพื้นดินเนี่ย ทัพบกเรามีของเด็ดอะไรไว้ขิงเขาบ้าง บนดินเนี่ยนะ เรามีรถถัง VT4 ซึ่งพอเอาไปเทียบกับรถถังรุ่นคุณปู่ ที ห้าสิบสี่ทับห้าสิบห้า ของฝั่งนู้นแล้วเนี่ย โอ้โห มันคนละโลกเลย คือ VT4 เนี่ยมันมีระบบที่เรียกว่า Hunter Killer พูดง่ายๆคือผู้การรถหาเป้าหมายรอได้เลย ในขณะที่พลยิงกำลังซัดเป้าแรกอยู่ คือมันทำงานพร้อมกันได้อะโคตรเร็ว แถมมีกล้องจับความร้อนอีก กลางคืนมืดๆ หรือมีควันก็มองเห็นหมด ในขณะที่ฝั่งนู้นคือตาบอดสนิทนะครับ ส่วนปืนใหญ่เราก็มีของเล่นที่แสบไม่เบาเหมือนกัน นั่นก็คือ CAESAR ปืนใหญ่อัตจรบนรถบรรทุกที่มันขึ้นชื่อเรื่องความไว กับยุทธวิธียิงแล้วชิ่ง หรือ shoot and scoot คือมันวิ่งเข้ามา จอด ปัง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 หกนัด แล้วเก็บของเพ่น ทั้งหมดนี้ใช้เวลาไม่ถึง สอง นาที คือพอข้าศึกมันจับตำแหน่งได้แล้วยิงสวนกลับมานะ อ้าว หายไปละ เจอแต่ที่ว่างๆ โคตรป่วน มาถึงสมรภูมิสุดท้ายในทะเล ซึ่งแผนตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่การเข้าไปบวกกันตรงๆนะ แต่มันเป็นแผนที่แบบโหดกว่านั้น คือการบีบให้ตายอย่างช้า นำทัพมาเลยโดยเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช เรือฟริเกต stealth ที่แบบโคตรไฮเทค คือมันถูกออกแบบมาให้ศัตรูตรวจจับได้ยาก มีเรดาร์สามมิติที่มองเห็นได้ไกลถึง สามร้อยห้าสิบ กิโล แถมมีจรวดต่อสู้อากาศยาน อี เอส เอส เอ็ม อีก และที่สำคัญสุดๆ มันคุยกับฝูงบิน Gripen รู้เรื่อง เพราะมันต่อ LinkT ได้ เรือลำนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรือรบธรรมดา แต่มันคือศูนย์บัญชาการลอยน้ำชัด ทีนี้ยุทธศาสตร์ทางเรือเนี่ยนะ เราไม่ได้จะบ้าไปปิดอ่าวไทยให้คนทั้งโลกเขาด่าหรอก ไม่ใช่ แต่เราจะใช้การบีบครับ คือบีบเส้นเลือดใหญ่ ตัดท่อน้ำเลี้ยง คอยสกัดไม่ให้พวกน้ำมันกระสุน อะไรเข้าไปที่ท่าเรือสำคัญสำคัญของเขาได้ พวกง่ายๆ คือทำให้รถถังไม่มีน้ำมันเติมทำให้ปืนไม่มีกระสุนยิง คือรบไปเรื่อยๆ ของก็หมดไปเรื่อยๆ หายใจไม่ออกกันไปเอง เอาละครับ หลังจากที่เราส่องของดีของเด็ดกันมาครบทั้ง สาม เหล่าทัพแล้ว ถึงเวลาตัดสินแล้ว เอาทุกอย่างมากางบนโต๊ะเทียบกันให้เห็นจะๆไปเลย ว่าถ้าต้องวัดกันจริง ๆ เนี่ยนะ ใครจะอยู่ ใครจะไป ดูตารางนี้ก็รู้เรื่องเลยครับ คือมันจบจริง ๆ ไม่ว่าจะมองไปที่ไหน เครื่องบินรบ รถถัง ปืนใหญ่ เรือรบ คือช่องว่างทางเทคโนโลยีมันห่างกันแบบ คนละคลาสอะถ้าเป็นมวยนะ นี่คือเอานักมวยรุ่นเฮฟวีเวทมาชกกับรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ ผลมันก็ นะ คงต้องไม่ต้องเดา แต่สุดท้ายแล้วไอ้เรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยนะ มันก็มีอะไรให้เราคิดเหมือนกัน ข้อแรกเลยคือ เบื้องหลังความขัดแย้งเนี่ย มันก็คือเรื่องผลประโยชน์ เรื่องทรัพยากร เรื่องเดิมๆทั้งนั้นแหละ ข้อ สอง สงครามยุคนี้ มันไม่ได้วัดกันที่ว่าปืนใครใหญ่กว่าอย่างเดียวแล้ว แต่มันวัดกันที่ว่า ข้อมูลใครไวกว่ากัน และข้อสุดท้ายที่เจ็บปวดที่สุด ก็คือไม่ว่าเทคโนโลยีมันจะล้ำขนาดไหน คนที่ต้องจ่ายราคาจริง ๆ ก็คือประชาชนตาดำๆอยู่ดี ผมก็ขอทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันเล่นๆนะครับว่า ในโลกที่ทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดแบบนี้ สุดท้ายแล้วเกมสงครามเนี่ยมันตัดสินกันด้วยอานุภาพของอาวุธ หรือว่ามันตัดสินกันด้วยความเร็วของข้อมูลกันแน่ ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ
มีเสียงใครบางคนเคยถามไว้เธอหามีไว้ทำไมพูดง่ายเหลือเกินเขาเห็นแค่ภาพในจอไม่เคยเห็นเลือดจริง ไม่เคยยืนกลางคืนที่เสียงปืนมันไกลเกิน เขาบอกสองคนไม่เก่งไปตายผู้เหมือนมันเป็นเกมในมือถามหน่อยเธอคุณชายเคยฝึกเคยเจ็บเคยยืนตรงนี้หรือยัง อย่าเก่งแต่วิจารณ์ในที่ที่ไม่มีความเสี่ยง ทุกวินาทีตรงนี้ มันแลกด้วยชีวิตจริง เราไม่ได้ขอคำสรรเสริญ ไม่ต้องการใครมาย้อยยอ แค่ขออย่าดูถูกคนที่ยืนแทนพวกคุณตรงนี้ ถ้าแผ่นดินยังเชื่อว่าบ้านเธอคนข้างหลังยังหลับได้ดี เพราะมีใครยืนอยู่ข้างหน้า ตรงนี้คือเหตุผลที่เรายืน เราไม่ได้เกิดมาอยากเป็นฮีโร่แค่ไม่อยากเห็นใครต้องหนีแม่โทรมาบอกให้ระวังตัวพ่อบอกทำหน้าที่ให้ดี เราไม่ได้เก่งกว่าคนอื่น แค่รับหน้าที่ที่หนักกว่าในวันที่คุณด่าเรายังต้องออกเดินลาดตระเวนต่อไปย่อพูดง่ายตอนอยู่หลังคีย์บอร์ดพิมพ์คำรายการแต่ไม่เคยรับแรงสะท้อนลองมาอยู่ตรงนี้ดูสักคืนจะรู้ว่าคำว่ากล้าไม่ได้เกิดจากการพูดก่อน นี่ไม่ใช่เรื่องการเมือง ไม่ใช่ฝ่ายไหนทั้งนั้น นี่คือเรื่องของคนธรรมดาที่เลือกยืนเมื่อคนอื่นเลือกหันหลัง ถ้าคุณไม่เห็นค่าอย่างน้อยอย่าดูถูกเพราะสิ่งที่คุณเรียกว่าไม่จำเป็น คือสิ่งที่ปกป้องคุณอยู่ทุกวันด้วย เราไม่ได้ขอคำสรรเสริญไม่ต้องการใครมายกยอ แค่ขออย่าดูถูกคนที่ยืนแทนพวกคุณตรงนี้ ถ้าแผ่นดินยังเชื่อว่าบางถ้าคนข้างหลังยังหลับได้ดี เพราะมีใครยืนอยู่ข้างหน้า ตรงนี้คือเหตุผลที่เรายืน คือเหตุผลที่เรายืน ไม่มีใครอยากตายแต่มีบางอย่าง ที่ยอมถอยไม่ได้ ถ้าวันหนึ่งคุณถามอีกครั้งว่าทหารมีไว้ทำไม ขอให้จำภาพคืนนี้ที่ชายแดน ยังมีคนยื นอยู่ เราไม่ได้ขอคำสรรเสริญไม่ต้องการใครไม่ไว้ยอแค่ขออย่าดูถูกคนที่ยืนแทนพวกคุณตรงนี้